อ๋อโลทำวิสกันได้เหรอไม่รู้
โลทำได้โลทำได้
เดี๋ยวคุณเอฟดูดิ
อ๋อ
หลัง
โอ้โหต้อง
เดี๋ยวมีดอาคมเนี่ยคมฟันได้3 ที
โอเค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 เมียผมพี่เชื่อพี่เชื่อพี่เชื่อ
3ทีติดเลย
พี่เชื่อพี่เชื่อ
มีดอาคม
เฮ้ยมีดมันสักยันต์ไว้แล้วไง
เอ๊ะชัด ให้กูได้หันสักจอเลย
มาแบบไม่ตั้งตัว
มาเป็นดับเบิลเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตรงนั้นมีของ
อุ้ย
ได้ flashbang
นั่นแหละ
โอ้กูเก็บหมดเลยครับของไอ้ที่
flashbang แล้วก็ยิงโต
ไม่ต้องยิงออโต้ปล่อยปล่อยเถอะ ปล่อย เถอะ
Shit, they get you good.
ของผมไม่ละช่างแม่ง
Let me heal you.
โอ้ดองเออ
เหลือไว้ตัวหนึ่ง
Weapons over here.
เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยไปเลยเนี่ย
เสร็จปุ๊บ
เออไม่ฟัง
เสร็จปุ๊บเก็บงาน เสร็จปุ๊บเก็บงาน
เฮ้ยมี เฮ้ยผีผีผี
ไปต่อครับไปต่อไปต่อครับ
ไปต่อครับไปต่อครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลังโอ้ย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 
แปะแปะแปะ แปะแปะ
เฮ้ยเดี๋ยวช่วยโดนกันก่อน
เออกำลังคุยอยู่พี่
เอานั่นเห็นไหมบอกแล้วไง เรียบร้อยแล้ว
บอกแล้วปาไฟยังไงให้แม่นที่สุดอย่างนี้ไง อะไรผมไม่ได้ปาพี่โทษผมดิเออ
Oh, hell.
ผมก็เล่นพี่คนแรกกันแหละ
ไม่ไงมันจำเป็นต้องปางั้นเดี๋ยวคุณกันตายเยอะกว่านี้ไง มันปลาย้อยลงมาต้องเข้าใจ
เอาละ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 
เออ
เอา
อ๋อกระสุนระเบิดลืมไป
เอ้ย
เฮ้ยอย่า
แปะ
เอาเอาเอาต้นทำอะไรเนี่ย
ฮะ
นมลวกนมติดบั๊กเนี่ย
ฮะผมไม่ได้เก็บนะ
นมติดบั๊ก ไม่นมติดบั๊กโอ้น้องเดินไหน
เหี้ย
นมบั๊กเงินเพิ่งซื้อมา
โอ้
เออ เออนั่นแหละถือเลยถือเลยเออ
โอเค
จะได้
จังไรมากจังไรมากจังไรมากอ้า
เลือดเพิ่ม นี่คืออะไรวะเนี่ย นะ
เสียงกูดูเจ็บปวด
แผ่นบูชา
เอาละ
เทศแท่นบูชาว่ะเฮ้ยเอาคุณกันไปบูชาสิ
มันคืออะไร ชาบู
ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับผมสับโซเชียล สวัสดีสวัสดีครับผม ฮัลโหลสวัสดี พี่
อ้าวไอ้ที่มีคนไปสวรรค์แล้ว
เออ แฟดแบงค์แม่งเลย
เอายืมหน่อยยืมหน่อย ขอยืมหน่อย
Man said there was nothing to worry about.
อ่ะพี่จำ
Well,
แฟดแบงค์กูดี
เอามา
bullshit.
มาก
อันนี้มันให้ทำอะไรอ่ะ
แปะ
ให้เราขึ้นไป
これはやばい
เฮ้ยเดี๋ยวผมปาให้แป๊บนึงฝั่งไหนมาวะซ้ายขวาไอ้เหี้ยขวามาปาขวาครับ
แปะแปะแปะ
เฮ้ยอย่าแย่งเลยไปแย่งซ้าย
แปะแปะแปะ
ไอ้โต้แย่งหมดเลยไม่มีอะไรเลยไอ้เหี้ยขวาแบบเฮ้ย
เกือบดับแล้วกู
เป็นไงอาโต้แย่งผีดิเนี่ยโดนเอง
あります。
ตึกแล้ว
เอาเจอ
Reloading. 何か増えているようです。
ตึกแล้วตึกแล้วตึกแล้ว
ไม่มีของไม่มีของตรงนั้น
พออยู่
อย่าพ้นพกอ่ะ
มาแล้วครับได้ยินครับได้ยินตอนนี้รถมันเพิ่มเสียง
ถือเองก็ได้เลยจะได้เพิ่มเยี่ยม
การที่
I should have learned to drive a tank or some
ไอ้เหี้ยเราสรุปให้ทำเลย
สรุปให้รอหรือให้มันพาเราขึ้น
ที่เกียจที่อยู่ให้
มันก็ใกล้ชิดกูเกินกูจูบปากมึงเนี่ย
จะจุ๊บนั่นเลย
เฮ้ย
แต่มึงบอกไหนบอกว่าจะไม่เกย์แล้ววะ
ยังไม่ได้เกมใจเกม
ใจเกย์เลย
Crazy sons of bitches mess me up.
เอออย่ามายุ่งกู กูเพิ่มเลือดอยู่อย่ามายุ่ง
ทำอะไรวะให้ทำอะไรต่อ
นี่จะตรงนี้
เรามายืนตรงนี้ดิ
มายืน
ไหนมายืนกันให้หมดดิฮัลโหล
มาชุมนุมกันตรงนี้
ทำอะไรอ่ะหรือว่าเราต้องเดินหรือว่าเราต้องเดินกลับ
พอ
ไม่ต้องเข้าอันนี้
ด่านมันสีมันเพี้ยนอยู่แล้ว
เข้ามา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 
มันเป็นน่าจะเป็นแค่รอย
Man said there was nothing to
โอ้ยผีร้ายอยู่ข้างหลัง
แล้วก็จบ
โอเค
เดี๋ยวจะเสียงเข้าตรงนี้หน่อย
เฮ้ยเก่งหนึ่งตัว
โอเคเข้าสู่ภาวะปกติ
เอาละด่านท้ายละด่านท้ายละด่านท้ายละ
ได้ข่าวว่ามันแหลกใช่ไหม
ใช่นี่เห็นไหมมันจะแหลกบางช่วง
อ๋อ
เป็นบางช่วงนะเป็นบางช่วง
อ๋อก็ดีกว่าจากแหลกตลอดทางอ่ะเออ
ตัวโตนั่นแหละ
นี่มันคุกนี่มันคุกหรืออะไรกันแน่
Crazy sons of bitches mess me up. Just hang on.
ไอ้นี่มันต้นไม้ปีศาจ
All good now.
We need to open this.
อย่างนี้เด็กที่เฮียมา
Ain't gonna leave you, man.
มันเหมือนเราเป็นหนูทดลองมากกว่านะ
เฮ้ย
เอ้า
ไปขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่
Watch out! Reloading!
โอ้โหเหี้ย
สะพานล่องหน
แดงมาทางกลาง
ไหนสะพานล่องหนอยู่เดี๋ยวว่า
นางฟ้าไม่ทุนหัวช่วยเราไว้
มันนางฟ้าตรงไหนวะเนี่ย
เอาก็กระดาษนี้มันชื่อว่านางฟ้ามีทุนหัวหายไปไหนไงก็บอก
Where is the fairy go man?
เนี่ยที่ชื่อว่างั้นเนี่ย
กูบอกไม่เอา
โอ้ยกูโดน
บอกกูไม่เอา
ห้องนี้มีปืนนะมาได้ห้องนี้มีปืนแต่ปืนไม่เยอะเท่าไหร่
โดนรอบสอง
อันนี้จะพยายามใจ
แล้วก็จะโดนรอบสาม
ชายแท้มันต้องแข็งแกร่ง
Grenade coming at
เป็นอะไรกับกูเนี่ยข้างบนมึงไม่ขึ้นไปแล้ว
เอ้ย double kill
แล้วผีไม่เดิน
ไม่ได้
มาหาคนเดียวไปกัน
Reloading.
โอ้ยมาหาคนเดียวเลยให้เพิ่มเลือดก่อน
อืม
อืม
ต่อไปรอแทงหรือเปล่า
ไปยังไงวะเนี่ย
ขอแทงเดียวอะ
Smell a smoker.
มันคือ
ขึ้นยังไงวะ
หลังหลังหลัง
ดัง
แปะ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 
เฮ้ยเฮ้ย
Whoa, nice shot.
นี่มันสะพานล่องหนหรือจะถ้าล่องหนไปแล้วมันจะมอง
ใครไม่เคยเล่นด่านนี้ไม่แปลกอย่างนี้แหละ
ใช่ รู้เลย
เฮ้ยหลัง
แปะแปะไม่โดนแปะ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 ช็อตวะ
โอ้โหแบบยืนกัน
มาหลายด่าน มันมาแค่ทางเดียว
ยิงติดแต่ละตัวนี้กูไม่ได้คะแนนสักอัน
นี่มาละโคเบตโอ้โห
โคเบตด้วย
โอ้โหมา
โคเบตเอ้ยมันมาจากด้านขวา
ด้านหน้าเราอะ
โอ้ยเหี้ยหน้ากูคนนี้เลย
ด้านหน้าเราตามไปเลยขวาแล้ว
Reloading.
ไอ้เหี้ยแสงมันขึ้นมาได้ด้วยโอ้โหกูต่อยด่วนเลย ขึ้นมาได้
I'm coming, I'm coming. We gotta pull ourselves together.
อ๋อเฮ้ยมันลงมาเฮ้ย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 มันลงมา
ตาย
กลับขึ้นที่เดิมด่วนแล้วใคร
ปึ๊บอ้าวลงสิลงสิเออ
ไหนวะเนี่ยอ๋อมันจะมีแสงเรืองแสงอยู่
เฮ้ย
มีแสงเปล่าวะ
ตัวหาพวกมาทำไม
ลงไปหาเพื่อนนะ
เอารถไปยิงเลย
ไม่ปืนร่วงพอดีโน่
Reloading.
โอ้โหโอ้โหกระตุกกระตุก
กระตุกจิตกระชาก
เออ
มาขึ้นไปด้วยปัญญา
โอ้โหโคตรเยอะ
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยเดอะแก๊งเฮ้ยเฮ้ย
เขาเรียกเขาเรียกเขาดังเขาเลยโอเคเฮ้ยล่วง
My fault.
ด้านหน้ายิงก่อนเด้อขอเดินขึ้นก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบยิงไอ้ที่เอาใครโดนดึงอ่ะเอา
Reloading. Let's go, let's go, all right?
คือพกระยะ100 เมตร
กระสุนจะหมดแล้ว
เออเติมกระสุนตรงไหน
ไม่มีที่เติม
ไม่มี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 ต้องซื้อเอง
Step slow, y'all.
อุ้ยแข็งเลยเหี้ย
ในการ
วิทแทง ช่วยมาดูเลย
นู่นนู่นละ
ค้างเลย
ใช้เลยพี่ไม่เอาละ เมื่อยนิ้ว
โอ้ คิวแทงคิว
อีกตัวนึงฝั่งซ้าย ตาย โดนว่ะ ยิงพุกว่ะ
Reloading.
ไม่ได้พี่ไม่ได้
เออตรงนี้มีของไหมดูดิ มีปืนพกมีมีดแล้วก็มี
แน่นอนอะไรครับผมหมายถึงอะไรครับ
มาแล้วคิวมาแล้ว
หมายถึงชื่อด่านเหรอครับหรืออะไรครับ
นม
แน่นอนหมายถึงแคมเปญนี้เหรอครับหรือไงครับ
เอ้ยมาแล้ว
นมมันหายไปแล้ว
มาแล้ว
ว่านมมันหาย
เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
เฮ้ยหลัง
มันโดนมา
เฮ้ยเดิน
เร็วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เข้ามา
ตารางเร็วเร็วเร็วพี่เน็ตพี่เน็ตเร็ว
นี่กำลังไปกำลังไป
go go go
ปลาไปเอาเหี้ยปลาสองลูกเลยโอ้โห ตัวไม่อยู่อ่ะ
จบ
จบคนเร็ว
มาแล้ว
อ้าว
เป็นแค่
เอาเฮ้ย
แคมเปญที่สั้นมาก
สั้นสั้นบอกเลยอย่างเนี้ย
สั้น
นี่มาช้าเลยเล่นได้แค่ด่าน2กับด่าน3
ครึ่งเกือบครึ่งชั่วโมง
29 นาที อีก1 นาที โอ้ยเครื่องกระตุกหัวใจใช้เป็นหนึ่งครั้ง
แล้ว
ค่าโดยวุฒิชิต85เราถนัดสายมีดแล้วจังหวะนี้
สายเมลี
จ็อกกี้8ตัวโอ้ยเยอะอยู่
จ็อกกี้
ฮะเจ็ดตัว
หาจ็อกกี้
โอ้พี่เนฟ3พี่เนฟฆ่า3ตัวว่ะแทง
อืม
โอ้พี่ที่หนึ่งแน่
บาสช็อต ไอ้ตัวนั้นน่ะเป็นนัดช็อตหน้าปัด
สุดเชียร์
มาเฉยๆ ต้องเปิดมีความสุข
ยิงพวกเดียวกัน
41%
14% ยิงหัว
ลองกูเลยชัด
นี่ซองกูยิงหัวโดนด้วยเหรอเนี่ย
แล้ว เรียกว่าใครจะได้ ว่าใครจะได้
และคนที่ได้ก็คือ
เอาฉันได้ไฟเฉย
การไฟ
เป็นไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
แต่ไอ้เราไอ้เนี่ยไอ้ MVP อยู่อันดับ4
1พี่เนฟ1ผมครับ2พี่บี3พี่เนฟ4พี่กัน
แล้วเราใครที่ชอบคลิป
คุณใจมาติดเพราะว่าหรือเรา ไอ้ดับ
บ๊ายบาย